สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพี่น้องทุกคนเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมช่องนางน้อยชาแนลทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาทำกับข้าวค่ะ เมนูนะครัวนางน้อยมื้อนี้สิเสนอแกงส้มสายบัวนะคะส้มลาวนี่ค่ะบ่แม่นส้มไทยเด้อค่ะเด้ออันนี้สายบัว เต็มมานั่นเลยค่ะ เต็มกะละมังน้อยเลยค่ะ แล้วก็ปลาแกงใส่ปลาน้ำโขงเด้อค่ะเด้อปลายอน จากภาษาไทยเขาเอื้นปลาหยัง อันนี้เรียกปลายอนค่ะ อันนี้ก็สิมีเครื่องเทศกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ค่ะมะขามเปียกนะคะ มาตัดส้มจักหน่อยพริกนี่นางน้อยสิใส่พริกสดนะคะพริกสดกับพริกแห้งจักหน่อยค่ะ 4-5 เม็ดปนเข้าไปผักอีตู่ค่ะหอมๆเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนติดตามขั้นตอนต่อไปเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ฝนกระตกค่ะครึ้มมากเลยค่ะ พี่น้อง ฟ้าครึ้มมากเลยค่ะ เอามาเบิ่งมานำเบิ่งตอนต่อไปนะคะ แกงส้มสายบัวค่ะ แกงลาวๆนี่แหละค่ะบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ อันนี้ของเฮาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะปลานี่ก็คั่ว ชำแหละอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างล้างหมดแล้ว อันนี้เครื่องที่เฮาสิตำนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกสดพริกแห้งป่นแล้วก็ใส่เกลือน้อยนึงค่ะ แล้วขาดบ่ได้นะคะ ข้าวเบื่อค่ะ ข้าวเบื่อก็คือข้าวเหนียวแช่นี่แหละค่ะข้าวเหนียวแช่นะคะ เอามาใส่ในแกงบ้านๆของเฮามื้อนี้ เดี๋ยวต่อไปก็สิตำแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้เฮ็ดเองนะคะลงมือเฮ็ดเองมื้อนี้ อันนี้ก็หลายหลายเบิ่งค่ะพี่น้อง ตำอันนี้ให้มันแหลกก่อนค่ะค่อยเอาข้าวเบื่อลงตำ พอตำพริกแรกแล้วก็เอา ข้าวเบื่อลงตำเลยค่ะบัดนี้ บัดนี้เราก็มาเอาน้ำ ต้มน้ำขึ้นเลยค่ะเด้อบ่ใส่น้ำลายปานใดค่ะเพราะว่าย้านน้ำบัวเพิ่นออกค่ะ น้ำสายบัวเพิ่นออกอันนี้ก็ เป็นเครื่องที่เราตำไว้เด้อค่ะเด้อ เป็นพริกเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข้าวเบื่อที่เราตำไว้ ใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะ ย้านมันติดก้น คนค่ะ รอน้ำเดือดแล้วก็เอาปลาใส่ค่ะ ปลาที่เราคั่วไว้อันนี้ก็น้ำปลาร้าด้วยค่ะเด้อเพิ่งเอาออกมาจากถังตักออกมาจากถัง ของทุกอย่างครบพร้อม หอมตะไคร้ขนาดค่ะตำตะไคร้กับใบมะกรูดใส่กัน เริ่มเดือดแล้วค่ะ คุณยายเพิ่นลงมาเพิ่นใส่เดี๋ยวเพิ่นสิใส่มะขามเปียกลงไปเลยค่ะ มะขามเปียกนี่กะ ในต้นเด้อค่ะเด้อปีที่เป็นดกดก ยายเพิ่นนั่นแกะเพิ่นหยังเอาเอง
ใส่ปลาแดกหรือยัง
ยังแม่นลงมาน้ำปลาร้าเด้อค่ะ ใส่ลงไปแล้วแกงบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องโอ้หอมเด้ หอมปลาแดกเด้ เฮาก็เบิ่งใส่เกลือลงไปหน่อยนึงแล้วนะในอันตำข้าวเบื่อ ตอนนี้น้ำเดือดเลยเด้อค่ะยายเพิ่นจะเอา สายบัวลงก่อนเลยเพราะว่าปลานะข้าวเดียวมันก็สุกเพิ่นว่ามันสิเละ พี่น้องเบิ่งดูสายบัว มันสิมีบัวแดงอันนี้ค่ะสิเป็นบัวแดงแล้วเด้อค่ะแล้วบัวขาวบัวขาวนี่สิแซ่บกว่าบัวแดงแต่ถ้ามันบ่มีกินบัวแดงนี่ก็แซ่บคือกันค่ะแต่ช่วงนี้เห็นเพิ่นขายในตลาดนะมีไหลบัวอย่างนะบ่เคยกินจักเทื่อไหลบัวค่ะ อันนี้ก็นานๆบางทีแกงใส่อันปลาทูก็แซ่บเด้อค่ะ แกงกะทิสายบัว เคยแกงเทื่อนึงตอนอยู่โรงเรียนก็แซ่บอยู่ค่ะ ซื้อปลาทูสดมาแกง นานๆกินเทื่อก็แซ่บค่ะ เป็นผักพื้นบ้านเฮาผักธรรมชาติในห้วยในหนองเฮาเนาะค่ะ เก็บมา ใส่ปลาแดกใส่นี่ลงไปแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงเฮาก็มีปลาร้ามี เครื่องปรุงรสผงชูรสนี่แหละค่ะน้ำปลาเกลือนี่แหละค่ะ มันเป็นแกงบ้านๆเฮา เดี๋ยวทาเบิ่งตอนมันสุกแล้วเฮาใส่บัวสุกหยุบจักหน่อยค่ะเอาให้มันพอหยุบๆจักหน่อยเฮาจะใส่ปลาลงไป มึงดูค่ะพี่น้อง อันนี้ใส่ไปเลยเด้อค่ะผงชูรสเลยบ่ให้เบิ่งค่ะ <laughs> อยากอายอยากอายกล้องค่ะ <laughs> ว่างซองบ่วงนี่แหละค่ะ เติมน้ำปลาจักหน่อยค่ะบ่จักหน่อยละเติบนึง สุกเลยละสายบัว
สุกเลย
เอาปลามาลงเลยค่ะ ปลาก็ต้องหึงเติบจักหน่อยไหม ปลาเอาลงไปแล้วเด้อค่ะ ใส่ปลาไปกับบ่ต้องคนมันเดี๋ยวมันจะคาว พอเอามันหยุบๆจักหน่อย กดลงไปจักหน่อยค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเด้อเนี่ยแกงสายบัวมาเนี่ย เอาค่ะขั้นตอนสุดท้ายเด้อค่ะใส่ผักอีตู่ลงไป ผักอีตู่หอมๆค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อบัดนี้มาแซ่บมานะนำกันเด้อค่ะ แกงส้มสายบัวนะคะ แกงบ้านๆแกงอันพื้นบ้านเฮานี่แหละค่ะ ใส่ปลาน้ำโขงเด้อค่ะ มากินมาแซ่บนำเดียวเด้อค่ะพี่น้อง
พ่อมัน
ตอนปลา สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ช่องนางน้อยชาแนลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนต่างช่อง นางน้อยนี่สิพยายาม ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์แล้วก็สิพยายามไปกดติดตามคืนนะคะ ไม่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ จะฟ้าวเข้าไปกดติดตามกดหยังกดไลค์กดแชร์อย่างให้ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้แกงส้มสายบัวค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะพี่น้องสวัสดีไปแล้วรอบนึง บัดนี้เรามาเบิ่งตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วค่ะสิเตรียมกินแล้วเด้อค่ะเด้อบัดนี้มาเบิ่งมาแซ่บนำกันสิได้ขอบคุณท่านผู้ชมอีกรอบนึงค่ะ วางนึงก็ขอบคุณไปแล้ว ขอบคุณอีกรอบค่ะ แกงส้มสายบัวค่ะ ใส่ปลายอนค่ะปลาน้ำโขงเด้อค่ะเด้อมานะคะ มาแซ่บนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ